สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลัง ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีพิจิกนะคะ ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ก็เผลอแป๊บเดียวครึ่งปีแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สุขทุกข์มากน้อยแค่ไหนก็บอกกล่าวกันได้ หลายคนสมหวังและประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย แต่ก็มีหลายคนที่ยังคงต้องต่อสู้ชีวิตต่อไป ยังไงก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองที่ยังยืนหยัดได้จนถึงทุกวันนี้นะ ไม่ท้อถอยไปซะก่อน ซึ่งเราก็ยังมีครึ่งปีหลังให้แก้ตัวกันอยู่นะคะ มาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ก็อย่าไปซีเรียสนะคะ ให้คุณรับเอาสิ่งดีๆ เรื่องดีๆกลับไป ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ฟังเป็นแนวทางเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น หรืออย่างน้อยก็ผ่อนหนักเป็นเบาได้ ที่สำคัญนะคะ เราต้องมีสติในการดำเนินชีวิต เรื่องร้ายๆมันก็จะไม่เกิดขึ้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะสองเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญ อัศวินถือถ้วย แล้วก็ไพ่ใบพิเศษนะคะ The Theater The High Priestess อัศวินดาบนะคะ สองถ้วย แปดถ้วยนะคะ The Fool แล้วก็ใบสุดท้าย เจ็ดไม้เท้า ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการเงินและโชคลาภ มีสิ่งดีๆ มีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นมากมาย ช่วงครึ่งปีแรกอาจจะมีอะไรหลายอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจ ดูติดขัดไปซะหมด แต่นับจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆราบรื่นนะคะ ปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลาย ภาระหน้าที่อันหนักอึ้งที่คุณต้องแบกรับเอาไว้ ก็จะค่อยๆหมดไปนะคะ จากที่เหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่ผลตอบแทนที่ได้กลับคืนมาคุ้มค่าอย่างแน่นอน มีโอกาสใหม่ มีเส้นทางชีวิตใหม่ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ หากใครที่กำลังท้อแท้หมดพลังหมดไฟในตัวเอง ขอให้คุณฮึดสู้ขึ้นอีกครั้งนะคะ แล้วจะรู้ว่าความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกล อย่าเพิ่งยอมแพ้ต่อโชคชะตานะ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน อย่าเอาชีวิตไปฝากกับโชคชะตามากเกินไป แต่จงศรัทธาจากการกระทำของตัวเราเองนะคะ เราทำอย่างไรเราก็ได้อย่างนั้นนะ ชีวิตของคุณกำลังเติบโตไปในทางที่ดีนะคะ มีหน้าที่การงานที่มั่นคงขึ้น บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ จะเป็นช่วงที่ชีวิตพลิกผันไปในทิศทางที่ดีมากๆ การเติบโตของคนเราบางทีมันไม่สามารถวัดด้วยระยะเวลา แต่การที่มีเรื่องราวต่างๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ทุกเรื่องราวทุกความผิดหวังนั่นแหละที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นนะคะ และช่วงนี้จะมีการเดินทางบ่อยขึ้น หรือจากที่เดินทางบ่อยอยู่แล้วนะ ก็จะบ่อยยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีงานมากขึ้นนะ มีคนมาจ้างงานเราเพิ่มนะคะ เขาเล็งเห็นความสามารถเห็นศักยภาพที่คุณมี มีงานให้ทำตลอดเลยนะ ก็เตรียมตัวเหนื่อยได้เลยนะคะ หรือมีการได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเพื่อความสุขสบายมากขึ้น ย้ายเพราะใกล้ที่ทำงานนะ ย้ายไปทำงานใกล้บ้าน ได้อยู่กับพ่อกับแม่ เปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพ เพื่ออนาคตที่มันดีกว่าเดิมนะคะ เปลี่ยนแล้วคุณก็มีความสุข มีความสบายใจเกิดขึ้น คุณจะได้เจอทางที่ใช่สำหรับตัวเอง มีอิสระที่จะคิดนะคะ ที่จะฝัน อยากทำอะไรก็จะได้ทำนะ มีเซนส์ที่ดีว่าชีวิตควรจะไปในทิศทางไหนนะคะ หรือหากใครยังไม่รู้นะ ยังค้นพบตัวเองไม่เจอ ก็ต้องทำเยอะๆนะคะ อ่านเยอะๆ ศึกษาข้อ อ่า ศึกษาไขว่ความเอาให้มากๆเข้าไว้นะคะ อะไรที่ไม่เคยทำก็ลองทำดู อะไรที่ว่ายากก็อย่าไปกลัว เปิดใจลงมือทำ และคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเกินคาดนะคะ ได้แรงบันดาลใจดีๆ ได้ passion ใหม่ๆ และที่สำคัญอย่าดูถูกความสามารถของตัวเอง อย่าด้อยค่าตัวเองนะ คุณมีดีอะไรหลายอย่างที่คนอื่นไม่มีก็ได้นะคะ จงเชื่อมั่นในความสามารถของเรานะคะ แม้ในช่วงครึ่งปีหลังจะมีอะไรดีๆเข้ามาให้ชื่นใจ แต่ก็ยังมีอุปสรรคชีวิตใหม่ๆเข้ามาท้าทายอยู่เรื่อยๆ ปัญหานี้จบไปปัญหาใหม่ก็เข้ามา ก็ต้องพยายามมีสติกับตัวเองนะ ใช้สติในการดำเนินชีวิตให้มากที่สุด แล้วคุณจะผ่านพ้นทุกอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะ ส่วนเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็งานจะเยอะขึ้นแหละนะคะ งานหนักงานชุกกันเลยทีเดียว ทำงานจนแทบไม่มีเวลาว่างเลย ก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยนะคะ คุณจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่เขาอาจจะตั้งความหวังกับคุณไว้สูงมากๆ คุณอาจจะมีความกดดันมีความเครียดอยู่บ้าง มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณทำงานให้เต็มที่ ทำแบบสุดความสามารถและความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอุปสรรคการทำงานมันก็มีเข้ามาตลอดนะคะ แต่คุณก็สามารถจัดการได้เป็นอย่างดีด้วยประสบการณ์ทำงานที่คุณมีมากมาย อีกทั้งคุณยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาช่วยเหลืออุปถัมภ์เป็นอย่างดี รวมถึงเพื่อนร่วมงานที่ยังให้ความร่วมมือนะคะ ให้การสนับสนุนทำให้การทำงานราบรื่นขึ้น ใครทำอาชีพเพาะปลูกพืชสวนพืชไร่นะคะ ก็จะมีผลผลิตออกมาดี มีคุณภาพ สร้างรายได้อย่างงดงาม อาชีพนักแสดงนักดนตรีก็จะมีงานเข้ามาเยอะนะคะ เดินสายกันจนหัวหมุนเลยทีเดียว มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักมากมาย ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ขายเสื้อผ้าอาเสื้อผ้าเครื่องประดับ ก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่ธุรกิจกำลังไปได้สวยเลยนะคะ ได้ผลกำไรมากขึ้น ได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามา หรือใครคิดอยากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆก็สามารถทำได้ แต่ก็ต้องไม่เกินกำลังทรัพย์ ไม่เกินตัวจนเกินไป ใครที่ตกงานกำลังหางานทำอยู่ ก็มีโอกาสได้งานที่ดีที่มีความมั่นคงนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็อย่าไปเลือกงานมากเกินไปอะไรที่พอทำได้ก็ทำไปก่อนนะคะ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ บางทีงานที่เราได้ทำเนี่ยอาจจะเป็นงานที่ที่เราสามารถเติบโตมีความก้าวหน้าในอนาคตก็ได้ เรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือว่าการเงินนะเป็นเรื่องที่โดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ คุณจะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาคุณเคยมีปัญหาการเงินมาโดยตลอดเงินไม่พอใช้ติดติดขัดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังหมุนเงินกันเป็นระวิงเลยทีเดียวนะคะ ด้วยเหตุนี้คุณจึงหาช่องทางในการหารายได้เพิ่มขึ้น อะไรที่มันสามารถจะทำเงินให้คุณได้ คุณก็จะทำทุกอย่าง แต่ก็ต้องเป็นเงินที่ได้มาอย่างถูกต้องด้วยนะคะ เป็นช่วงที่จะมีเงินไหลมาเทมา สิ่งที่ลงทุนเอาไว้ก็งอกเงยเป็นผลกำไรให้คุณได้ชื่นใจ ทำให้ครึ่งปีหลังนี้จะมีรายได้เข้ามาเยอะมากกว่าเดิมปัญหาการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ พอหายใจหายคอได้คล่องขึ้น หรือบางคนพอที่จะมีเงินเก็บได้บ้างนะ เก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวก็จะเยอะเองนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีพิจิก ก็คือคนเป็นคุณเป็นคนที่ค่อนข้างใช้เงินเก่ง ทันสมัยชอบอะไรใหม่ๆ รายได้ที่ได้มาอาจจะหมดไปกับพวกการซื้อของของพวกเทคโนโลยีมือถือหรือของแฟชั่นที่มีราคาสูงของแบรนด์เนมต่างๆยังไงก็ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาการเงินไม่พอใช้ขึ้นมาอีกนะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะ ของชาวราศีพิจิก โชคลาภของคุณจะมาจากการทำงาน การลงมือทำด้วยตัวของคุณเอง เงินจะมาจากความรู้ความสามารถของคุณเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคก็มีโชคด้านนี้พอสมควร มีเกณฑ์ที่จะสมหวังอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็อย่าไปหมกมุ่นกับมันมากนะทำงานหาเงินด้วยสองมือของเราเนี่ยได้เงินมาชัวร์ๆกว่านะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนมีคู่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ คู่รักก็ยังรักกันดี เป็นความรักที่ลงตัวนะคะ ต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน ยิ่งนานวันก็ยิ่งมีความผูกพันกันมากขึ้น คู่รักที่คบหากันมานานก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงาน การตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันสักที บางคู่เนี่ยคบกันมานานมากแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันคู่รักคู่ไหนที่เพิ่งคบหากันก็ยังรักกันหวานชื่นความรักพัฒนาไปได้ยาวๆกันเลยนะคะคู่ไหนที่อยากมีลูกมีบุตรก็จะมีนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีลูกไว้เชยชมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังสูงมากๆก็ถือว่าความรักโดดเด่นดีทีเดียวสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะแล้วคนโสดนะความรักของคนโสดก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจหรือคุณไปชอบใครเอาไว้นะเล็งใครไว้นะส่องดูเขามานานแล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังค่อนข้างสูงนะคะขอเพียงคุณต้องกล้าบอกความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาให้เขาคนนั้นได้รับรู้ไม่บอกเขาเขาก็จะไม่รู้นะคะต้องกล้าๆหน่อยนะเพราะช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยดวงความรักของคุณก็โดดเด่นมากๆเพราะมีไพ่สองถ้วยนะคะขึ้นมาด้วยนะเป็นความรักที่มีความสุขและสมหวังนะคะหรือมีเกณฑ์ที่คนเก่าแฟนเก่าจะกลับมาคุยมาคบกับคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันจะเป็นช่วงที่คนโสดชาวราศีพิจิกมีเสน่ห์เป็นอย่างมากนะคะก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะเปิดใจหรือว่าจะตัดสินใจกับความรักในครั้งนี้อย่างไรนะคะเรื่องของสุขภาพนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าแข็งแรงดีไม่มีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรหนักๆนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการทำงานที่หักโหมมากเกินไปหรือความประมาทในการใช้ชีวิตอาจจะทำให้ล้มหมอนนอนเสื่อได้นอกจากนี้ก็ระวังเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดหลังปวดตามข้อหรือปวดหัวนะคะเครียดเรื่องงานเรื่องต่างๆก็ต้องพยายามหาเวลาพักผ่อนบ้างนะออกไปเที่ยวออกไปทำในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขไปเติมพลังชีวิตบ้างนะคะจะได้มีแรงกลับมาทำงานใหม่อีกครั้งนะจิตใจสดชื่นแจ่มใสร่างกายก็สดชื่นด้วยนะมีชีวิตชีวามีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปนะคะ ปิดท้ายด้วยการทำบุญเสริมดวงนะคะก็ควรเน้นไปที่ทำบุญกับการถวายหลอดไฟนะให้กับวัดหรือศาลเจ้าปล่อยชีวิตสัตว์นะคะโดยเฉพาะปล่อยนกปล่อยปลาก็จะเป็นการเสริมดวงการเงินและโชคลาภนะคะให้ดีขึ้นและเมื่อเราเจอปัญหาต่างๆเราก็จะพบทางออกและสามารถจัดการปัญหานั้นได้อย่างง่ายดายนะคะนี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังจะเผชิญกับเรื่องแย่ๆเรื่องหนักๆใดๆก็ตามมันจะกำลังผ่านพ้นไปแล้วนะคะมันเข้ามาได้มันก็จะออกไปได้เหมือนกันสิ่งร้ายๆมันมักมาพร้อมกับสิ่งดีๆเสมอชีวิตเราพลาดได้แต่ก็ต้องพร้อมที่จะแก้ไขและลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะอาจารย์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ